สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมข่าวแรกเลยนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญวันที่ 24 เมษายน 2566 ณ โรงแรมเลิศวิจิตร LJDM เมืองลั่นจังหวัดอำนาจเจริญ มีตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้อบรมการสร้างภาคีเครือข่ายการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครูขอไข่ โดยมีพลตำรวจตรีสถาพรเอ็มโอดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มอบให้พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์พลวงศรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มาเป็นประธานเปิดงานพร้อมให้ความรู้ และมีพันตำรวจเอกอนุวัฒน์แก้วจันทา ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนภูธรจังหวัดอำนาจเจริญได้กล่าวรายงานพร้อมด้วยกับวิทยากรจากตำรวจภูธรภาค 3 มาให้ความรู้ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีตำรวจภูธรในสังกัดจังหวัดอำนาจเจริญ และประชาชนเครือข่ายเข้าร่วม อบรมได้รับความรู้สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้า อบรมเป็นอย่างยิ่ง โดยมีสื่อมวลชนมาเข้าร่วมด้วย มีได้รับความรู้ใหม่ๆ จากวิทยากร
สวัสดีครับ
ครูขอไข่
พี่น้องสื่อมวลชนที่รักท่านครับ
ครับ โอ้
ผมพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์พลศรี
แล้วเขาได้เซ็นสัญญาอะไรไว้ไหมล่ะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับ ก็วันนี้
อ๋อเขาอ๋อมีบัตรประชาชนของเขาใช่ไหมครับทุกเดือน3,000เนาะ
ทางจังหวัดอำนาจเจริญโดยท่านผู้บังคับการได้มอบหมายให้ผม ได้จัดโครงการ สร้างภาคีเครือข่าย
อ๋อครับครับแล้วจะให้ผมทำยังไงครับ
เพื่อ ป้องกันเหตุ อาชญากรรม ทางออนไลน์นะครับ
เออผมไม่ค่อยได้คุยกับเขาล่ะครับ
ซึ่ง ณปัจจุบันนี้ พี่น้องทั่วประเทศ ถูกกลุ่มแก๊งคนร้ายหลอกลวง
ครับ
ทางช่องทางการใช้โทรศัพท์หลอกลวง
ครับ
ด้วยวิธีการต่างๆมากมายหลายวิธี
อ๋อ
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็เล้ยจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อ
โอ นี่ขู่ผมใช่ไหมครับ
เป็น
ให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน
ครับ
ให้รู้ทันให้รู้เท่าให้รู้ทัน
อ๋อ
ครับท่าน
ให้รู้เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยม
ครับ
ได้ครับ
ก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณ
ครับ นี่
นักข่าวทุกสำนัก
ครับ นี่
ที่จะได้ช่วยกัน
ครับครับ